สวัสดีค่ะ แปดโมงเช้านะคะ มาส่งลูกที่ป้ายรถเมล์ มืดอยู่ค่ะ แปดโมงเช้า รอรถเมล์ไม่ถึงสิบนาทีรถเมล์ก็มาค่ะ อุณหภูมิลบสององศาค่ะ น้องเล่มปีก็มักใส่แต่ชุดแบบนี้ ชอบชุดไหนก็ใส่ชุดนั้นเนาะ ใส่เสื้อผ้ายาก หกขวบกว่าๆจ้ะพี่น้อง ตอนเช้ามาก็ต้องไปโรงเรียน เข้าเกณฑ์แล้วค่ะ วิถีฟินแลนด์ยามหนาวไปอยู่บ้านไผบ้านมันค่ะ ยามกลางเว้นก็สั้น คนก็ส่วนมากค่ะสิเฮ็ดแต่กิจกรรมในบ้านค่ะ คนเกษียณอายุก็ถักไหมพรมอิหยัง ออกกำลังกาย ย่างออกกำลังกายข้างนอกก็บ่ค่อยพ้อกันกับเพื่อนบ้านหรอกค่ะ บ้านมันห่างกันย่างคนละเวลา ทักทายกันคันพ้อกันก็ได้ เซฮัลโหลซื่อๆ เงียบสงบค่ะหน้าหนาว อยู่กันแบบเงียบสงบ อ่ะ เดี๋ยวรถเมล์มา เนี่ยค่ะ อุณหภูมิลบสององศากลางวัน ใบไม้มันกะบ่มีแล้วมันก็เห็นแต่หิมะขาวโพลนนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นบวก หิมะที่เกาะอยู่ตามต้นไม้มันก็สิตกลงมา มันก็สิบ่เห็นสีขาวๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปรับน้องเล่มปีค่ะทีนี้ แม่นนะ ไปรับน้องลูกปะ ไปรับน้องเล่มปี สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย ทักทายกันค่ะ เบิ่งบรรยากาศของประเทศฟินแลนด์เนาะค่ะ ติดลบสององศากลางเว้นค่ะ แพนกะย่างออกกำลังกายไปรับลูกข้างนอกป้ายรถเมล์ข้างๆบ้านนี่แหละค่ะ ถ่ายธรรมชาติมาปั่นเพื่อนๆ อันทั้งแฟนคลับทั้ง เอฟ ซี ของแพนน้ำค่ะ ค่ะแมวเดินนำหน้าแล้ว ไปรับน้องเล่มปีนะคะ แมวก็อายุแปดขวบ ชื่อว่าน้องเติดเตอวสัน สามีตั้งให้เติดเตอแปลว่าลูกสาวค่ะ ภาษาฟินิช เล่มปี แปลว่าสุดที่รักของฉัน มันบ่ม่วนเนาะค่ะ คันว่าภาษาไทยนั่น แต่ว่าความหมายมันมันดี อย่าว่าอันจังสันจังซี่เด้อ เว้าปันกันฟังซื่อๆมันเป็นเรื่องธรรมดา ที่ต้องเอามาเว้าทักทายกันนำค่ะ ไขมันก็มาแล้วค่ะคุณ นอน แมวก็ได้นอนหลายหลายยามหนาวนะ มันก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นนะมันจะเก้าโมงนี่ล่ะคือขึ้นนะ จังแจ้งตา แจ้งตาอยู่เก้าโมงน่ะ บ่ายสามก็ตกแล้วค่ะ ช่วงนี้ หิมะบ่ทันได้หลายดอกค่ะพี่น้อง ให้แมวดอกไปเป็นตัวแสดงให้กับคุณแล่นก้อนแล้ว อ้วนๆแน่ แมวก็เฒ่าเลยละแปดขวบแล้ว แมวตัวเมียนะคะ ออกลูกคอกหนึ่ง เทื่อหนึ่งเท่านั้นละ สองปีที่แล้ว มาลูกมา เพิ่นได้ยินเสียงรถเอารถบัสคุณน้องเล่นปีพันมาแล้ว พุ่น มัวแต่เว้านะแมวอยู่ พุ่นเล่นปีอยู่โน่น โน่น เล่นปี แม่อยู่นี่ลูกโอ้หนูมาถึงก่อนแล้ว นู่น อยู่โน่นค่ะน้องเล่มปี รถบัสก็กำลังมา โน่นนี่โน่นน้องเล่มปี ยอสวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาด้วยนะลูก เอฟ ซี แฟนคลับของหนูนะ วันนี้รถบัสมันมาไวลูกมันมาเร็ว มันมาเร็วกว่าปกติแม่ก็เดินมากับแมวน่ะ แต่เต๋อมันมารับหนูนะลูก นี่มันมารับหนูเหมือนทุกๆวันนั่นแหละ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หนูชื่อ
หนูชื่อ
น้องเล่มปี
น้องแลมปี
อืมหนูเลิกเรียนแล้วค่ะ ปาไปดูโพสต์ศิลาดีกว่าไปดูปูตู้ไปรษณีย์นะคะ น้องเล่มปีจะไปเปิดดู มาเช็คอากาศข้างนอกค่ะเพื่อนๆ อยู่ในบ้านตื่นเช้ามากะมาส่งน้องเล่มปีแปดโมง มันก็ยังมืดอยู่ค่ะ เก้าโมง นิดๆนะคะ มันจังแจ้งช่วงนี้ นี่บ่ายสามก็มืดคักแล้วค่ะ บ่ายสองครึ่งนี่สลัวแล้วค่ะวิถีเมืองหนาวก็ยังสี่แล้วค่ะ มายางออกกำลังกายข้างนอกน้ำค่ะสูดอากาศเข้าปอด ในแมวว้ายแมวเรามาด้วยจืดเจอ จืดเจอจืดเล่นเต้นนี่ได้อันนี้แมวของเล่มปีนะคะ มารับน้องเล่มปีที่ป้ายรถเมล์วิ่งไปแล้ว โอ้ แมวมาสูดอากาศด้วยแมวมันตามแม่มาลูก หิมะตกจ้ะเพื่อนๆทั้งแพนอยู่นั่น ห่างจากเมืองหลวงขึ้นมา สี่ร้อยห้าสิบกว่ากิโลเมตรค่ะ บ่ฮอดห้าร้อยกิโลเมตรดอก ทางภาคกลางของฟินแลนด์ค่ะ โรคระบาดหยังก็บ่มีดอกค่ะเพื่อนๆห่างจากนี่ไปเป็นร้อยกิโลผู้อยู่ในจังหวัดคุณนะยังมีนะคะ นี่
มันที่เป็นเอา No likainen vessa.
โอ้ยกลัวแมวเข้าไปท่อน้ำแล้วกลัวแมวสกปรกโอ้ยลูกสาวบอกว่าอันมันสิมีน้ำย่านแมวสกปรกแมวเข้าไปหาหนูค่ะพูดน้องเตเตอแปลว่าอะไรเตเตอแปลว่าลูกสาวโอ้ยชื่อแมวอีซี่นะตั้งชื่อให้นั่นนายน้องเล่มปีหันหน้ามาสิแมวเดินนำหน้ากลับบ้านแล้วค่ะทุกๆคนพาอันรีวิวธรรมชาติบรรยากาศซื่อๆเด้อจ้าพี่น้องทักทายกันค่ะบ่มีคลิปเก็บเห็ดแล้วก็เศร้าๆเงาๆง่อยๆค่ะอยู่ต่างจังหวัดก็เงียบสงบค่ะเพื่อนๆบ้านไผบ้านมันมาย่างออกกำลังกายกับบ่พ้อเพื่อนบ้านหรอกค่ะแต่ว่าก็ย่างสูดอากาศเข้าปอดเนาะค่ะ
ร่างกายมันก็รับอากาศรับออกซิเจน
บางเทื่อแพ่นกับสิย่างไปทางซ้ายมือนี่ค่ะย่างไปทางซ้ายมือนี่ประมาณสักร้อยเมตรกว่าๆก็เป็นถนนใหญ่ค่ะพี่น้องมันเป็นตำบลนะคะที่แพ่นอยู่แล้วก็บ่สั้นกับแพ่นกับสิย่างไปทางนี้ค่ะทางหน้าน้องเล่มปินะคะย่างออกกำลังกายอันนั้นก็เป็นเพื่อนบ้านบ้านแต่ละหลังก็ห่างกันจังสี่ล่ะค่ะห่างกันนะคะแพ่นอยู่ตำบลน้องเล่มปีนะใส่อันผ้าแมสไปโรงเรียนนะเวลาขึ้นรถบัสเนาะมันเป็นคือว่ามันนั่งนำรถบัสกะสิบเอ็ดสิบสองกิโลเมตรจังฮอดโรงเรียนแต่ว่ามันอันระบบเขาเจ้ามันดีมันแข็งแรงทุกอย่างหั่นล่ะค่ะพอไปฮอดโรงเรียนก็สิมีคุณครูเพิ่นรอรับตอนนั่งในรถบัสกับเขาก็รูดการ์ดอีกนะคะคนขับรถเพิ่นดูแลเด็กน้อยที่เข้าเกณฑ์เขาเจ้าก็ไปโรงเรียนบ่ต้องผู้ปกครองไปส่งค่ะพี่น้องระบบบ้านเมืองเพิ่นมันดีคักพุ่นไปฮอดพุ่นแล้วค่ะหิมะตกเนาะเมื่อคืนนี่หิมะบ่ทันได้หลายอยู่ภาวะโลกร้อนบางปีนโอ้ยหนาวกิ่วเลยเด้อค่ะได้ตกปลาน้ำแข็งแล้วก็มีสมัยแต่เก่าย้อนหลังเนาะเดี๋ยวนี้มันบ่คือเก่าสังเกตว่าหิมะก็น้อยน่านหนาวกิ่ว ถ่ายบรรยากาศรีวิวธรรมชาติให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ทักทายกันทุกคนค่ะ พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา อันประเทศฟินแลนด์กันยามหนาวนี่กลางเว้นน่ะ มันสั้นค่ะ กลางคืนน่ะย่างออกกำลังกายก็บ่ค่อยได้พ้อเพื่อนบ้านนะคะ เพราะว่าคนอยู่กันเบาบาง ไปย่างออกข้างนอกก็ย่างกันคนละเวลาพร้อม เขาก็พาย่างมาเขาไปถ่ายปัสสาวะ ไปสูดอากาศถ่ายมูลจังซี่นะคะ เฮาก็ไป หิมะก็พันได้หลายอยู่จ้ะเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา แทนทักทาย เสียดคลิปอหย่างเบิ่งเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ออกคลิปทุกมื้อค่ะพักนี่ ล้อขาตั้งกล้องใหญ่มาพร้อม แพนบ่ทันได้มีขาตั้งกล้องใหญ่นะคะ มันก็เลยอัน มันบ่มีคนถ่ายให้พร้อมสองแม่ลูกสองคนเนาะค่ะเนาะ อืมอ่ะสวัสดีค่ะก่อนอ้าวแมวเดินตามหลัง นั่นมาล่ะค่ะ น้องเตอเตอ แมวของเล่มปี อ้าวขอบคุณค่ะพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาก่อนลูก วันนี้ น้องเล่มปีกับแม่ ทักทายพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา คุยกันคนลูกคุยกับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาก่อน เออยืนอยู่ตรงนั้นแหละมันได้ระดับกล้องแล้ว สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
น้องเล่มปีกับคุณแม่
น้องเล่มปีคุณแม่
รีวิวธรรมชาติให้ชมนะคะ แล้วก็ ทักทาย ทักทายกับพี่ๆน้องลุงป้าน้าอา ทายทำบรรยากาศให้เบิ่ง แมวก็ไปหาอุจจาระไปหา ฉี่ใส่ข้างนอกตามทรายตาม ขอบบ้านนะคะ ตามวิถีชีวิตของแมว ยามหนาวก็ไม่จะออกกำลังกายนำบ้านนะจ๊ะพี่น้องช่วงนี้นะเฮ็ดอาหาร ไปช้อปปิ้งมั่งค่ะ เอาขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปก่อนเนาะวันนี้เนาะขอบคุณค่ะที่รับชม
ขอบคุณค่ะ ที่รับเชิญ
เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจให้หนู
เจอกันคลิปหน้า
ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ พี่ๆน้องลุงป้าน้าอาปูจู้
มาบายบาย
ดูแมวค่ะแมวก็มารับเล่มปีทุกวันค่ะ ช่วงหน้าหนาวนี่กลางวันมันสั้นค่ะ คนก็จะอยู่แต่ในบ้านออกกำลังกายทำอาหารถักโครเชต์ อ่านหนังสือแล้วแต่ ความถนัดนะคะ คนทำงานก็ทำงานค่ะ สำหรับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆทักทายนะคะ ช่วงหน้าหนาวนี่ก็ไม่ได้ค่อยมีสันทนาการข้างนอกแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกคลิปเดี๋ยวก็จะพยายามหาคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะคะชมรีวิวฟินแลนด์ชมธรรมชาติ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะทุกๆคน